มันถึงเวลาแล้วแหละที่คาลิสโต้อะควรจะไปได้ไกลกว่านี้ ถึงคุณพ่อจะอยากให้เราดำเนินธุรกิจตามแนวทางของต้นตระกูลก็เถอะนะ
แล้วพี่คิดว่าเราควรจะทำยังไงต่อ
สวัสดีอาริฟาส
ว่าไงร็อกเกิล
เป็นยังไงบ้างอะวันนี้
ก็เหมือนทุกวันน่ะแหละ
ถึงเราจะไม่ได้ลงมือทำสิ่งผิดกฎหมาย แต่การที่เราให้ความช่วยเหลือและที่พักพิงแก่คนเหล่านั้นมันก็ไม่ได้ต่างกันหรอกนะ
มันไม่ได้สำคัญที่วิธีการหรอกนะ แต่ฉันมองที่ผลลัพธ์มากกว่า
พี่เคยได้คิดถึงคนอื่นบ้างไหมอ่ะผลกระทบที่มันจะตามมาทุกอย่างที่เราสร้างอ่ะ
แต่แนวทางเดิมๆอะมันทำให้คาลิสโต้ไปได้ไกลกว่านี้ไม่ได้หรอก ถ้าเราไม่คิดที่จะช่วย ก็อย่าเข้ามาขวาง